สวัสดีค่ะ อร่อยง่าย by คนชงชา วันนี้ Kaowsoi จะมาสอนทำเมนูโอวัลตินครันชี่ร็อกจากผลิตภัณฑ์ของโอวัลตินค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากสกัดน้ำกาแฟให้ได้ 100 ml ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ใช้โอวัลตินสูตร 3 นะคะ ใส่ลงไปที่ 5 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วคนโอวัลตินให้ละลายนะคะ แล้วก็เติมนมข้นหวานที่ 30 ml ค่ะ นมข้นจืดที่ 50 ml ค่ะ
คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีฟองนมกันเลยค่ะ ฟองนม Kaowsoi ใช้นมนกเหยี่ยวสำหรับตีฟองนมนะคะ แช่เย็นให้เย็นจัดเลยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องตีฟองนมไฟฟ้าค่ะ
ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งขอบแก้วกันค่ะ Kaowsoi ใช้ช็อกโกแลตนะคะของลามอนเต้นะคะ ในการตกแต่งขอบแก้วค่ะ จากนั้นเราก็เทโอวัลตินม็อคค่าที่เราชงไว้นะคะ ใส่แก้วแล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ แล้วก็ top ด้วยฟองนมที่เราตีไว้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยด้วยโอวัลตินเฟกค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kaowsoi ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ